ไม่ต้องบอกหรอกว่าแมวเขาก็รู้ อุบกลับด้วยกากหมู คำใหญ่ๆนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะกินดิบได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับตาอี๊ด อีทซี๊ดสุดจี๊ดทุกเมนูครับผม วันนี้ตาอี๊ดมากับพาหนะคู่ใจกับรถยนต์ ดีแม็ก isuzu หนึ่งจุดเก้า ddi ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับผม ก็เลยทำให้ตาอี๊ดได้มีระยะทาง
Okay.
ไกลมากขึ้นนะครับ ในการทำคลิป หาสถานที่แบบสวยๆทำคลิป อย่างวันนี้ตาอี๊ดก็มานี่เลยนะครับผมแก่งส้มแมวอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี นะครับผมวันนี้ตาอี๊ดมีเมนูอาหารแบบง่ายๆจะมาทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันได้ทานนะครับผม ลองไปดูครับวันนี้เมนูเราไม่มีไฟนะครับไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้ใช้กระทะ นะครับแต่เป็นเมนูอะไร แล้วเดี๋ยวจะบอกความเป็นมาของเมนูตัวนี้นะครับ ว่าทำไมถึงเกิดเมนูตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมนูวันนี้ง่ายๆนะครับผมไปตามกันไปเลยครับกับตาอี๊ด อีทซี๊ดครับผมสุดจี๊ดทุกเมนูครับเอานะครับผมตอนนี้ตาอี๊ดได้สถานที่มาถ่ายทำแล้ว ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับภูธารารีสอร์ทอยู่ที่สวนผึ้งเดี๋ยวตาอี๊ดแปะเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับผมบรรยากาศข้างๆสวยมากนะครับบรรยากาศดีมากลำธารน้ำใสนะครับ สามารถมานอนแช่น้ำนอนเล่นน้ำก็ได้ครับกับอากาศร้อนๆกับที่นี่นะครับภูธารารีสอร์ทสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับตาอี๊ดแปะเบอร์โทรไว้ข้างล่างเลยนะครับผม วันนี้ตาอี๊ดมีเมนูง่ายๆ ตาอี๊ดไม่มีเตาตาอี๊ดไม่มีไฟตาอี๊ดไม่มีกระทะแต่ตาอี๊ดจะทำเมนู เหมือนสมัยโบราณ เป็นข้าวนะครับนี่ตาอี๊ดเอาข้าวมานะครับเป็นข้าวสวย ก็คือ มันเป็นการแบบ ทำเมนูแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ย พอเวลาจะทำกับข้าวปุ๊บเนี่ย ก็คือ เราจะต้องก่อไฟ ติดไฟกว่าจะติดได้เนี่ยบางคนปุ๊บก็ มันค่อนข้างยุ่งยากก็เลยใช้วิธีแบบง่ายๆนะครับการกินที่ตาอี๊ดกินอยู่ตอนเด็กๆเป็นเมนูที่ว่าสุดยอดวิเศษสุดครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก มีเพียงข้าวสวยวันนี้ตาอี๊ดใส่ถุงมานะครับ แล้วก็สูตรเด็ดคือตัวนี้ครับผม สมัยก่อนปุ๊บเนี่ยก็คือ เขาจะไม่มีน้ำมันพืชจะเป็นน้ำมันหมูก็คือเขาจะเจียวใส่หม้ออวยนะครับหม้ออวยลักษณะเป็นแบบไหนลอง search ดูนะครับลอง search ดูในเน็ตก็คือบางครั้งคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักแล้ว คำว่าเรียกหม้ออวยเรียกหวดเรียกอะไรพวกเนี้ยลองหา search ดูนะครับนั่นคือภาชนะสมัยโบราณนะครับ ก็คือก็ แต่ก่อนก็จะเจียวน้ำมันหมูนี่แหละเอาใส่หม้ออวยแขวนไว้นะครับแล้วก็หมูบางครั้งพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเพราะสมัยก่อนจะไม่มีตู้เย็นก็จะคือเราจะใช้รวนนะครับเป็นรวนเสร็จแล้วก็เก็บไว้เพื่อไว้ทำกับข้าวมื้อต่อไปนะครับ วันนี้ก็เลยตาอีทเอาเมนูเนี้ยเป็นนะเป็นเมนูแบบโบราณโบราณนะครับ ที่เด็กรุ่นใหม่บางคนบางคนเนี่ยคงไม่รู้จักละ เป็นอะไรไม่รู้วันนี้ผิดเรื่อยเลยแต่ไม่เป็นไรได้บรรยากาศดีวิวสวยภูธารา นะครับรีสอร์ทสวนผึ้ง ขอบคุณอีกครั้งครับ
Okay.
อ่ะเข้าเรื่องกันต่อ ก็จะมีหมูน้ำมันหมูนะครับที่เราเจียวแล้ว แล้วก็จะมีแตงกวาอ่าวันนี้ตาอีทมาบอกสูตรเด็ดด้วยว่าวิธีการเลือกแตงกวาเนี่ย เลือกแตงกวาแบบไหนให้อร่อยและกรอบนะครับ แล้วก็อันนี้ตาอีทแกะใส่กระปุกไว้แล้ว ก็จะเป็นหอมแดง วันนี้เราไม่ได้ตั้งกล้องมาให้ดู การทำนะครับ แต่เราให้ดูบรรยากาศวิวรอบๆด้าน มีข้างหลังมาด้วยนะครับมีข้างหลังมาด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะครับเมนูเราจะบอกว่ามีอะไรใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ขั้นตอน เป็นข้าวสวยนี้ขอใส่กระมังเลยเพราะว่ามันต้องคนต้องคลุกเข้าหากันนะครับ ไม่ได้มาจับตรงนี้นะครับนี่คือนี่อันนี้คือข้าวสวยนะครับไปใส่กระมัง ไม่ต้องบอกหรอกว่าแมวเขาก็รู้ นี่ก็จะซอยหอมแดงใส่นะครับ เรากันแบบบรรยากาศเลยนะครับนั่งแช่น้ำบรรยากาศดีนะครับ นี่หอมแดงนะครับ นี่ก็ใส่ลงไปเลย อ่ามาดูที่ตาอีทจะบอกว่าวิธีการเลือกแตงกวานะครับให้อร่อยและกรอบนะครับ ลักษณะลูกเนี่ย ก็คือ เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะเลือกลูกแบบไม่ใหญ่นะครับลูกมันจะไม่ไม่ไม่พองอ่ะก็คือพูดง่ายๆคือจะไม่พอง ลูกมันจะออกเรียวๆนะครับลูกจะออกเรียวๆเหมือนแตงอ่อน นี่แหละครับแตงแบบนี้ครับรสชาติคืออร่อยนะครับจะหวานจะกรอบมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบลูกพองๆปุ๊บเนี่ย มันจะกินแล้วมันเหมือนมันจะมีแต่น้ำน้ำนะครับเม็ดเราจะสังเกตดูว่าถ้าเกิดเรากินแตงแก่ๆปุ๊บเนี่ยเม็ดมันจะแข็งๆแต่อันนี้เม็ดจะไม่แข็งก็คือจะเป็นกรอบนะครับอร่อย นี่ครับแต่ยิดเลือกมา ทีนี้ก็จะซอยหั่นใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยข้าวนี่เลย สมัยก่อนนี่หั่นอย่างนี้เลยนะครับนี่แต่จะหั่นแบบสมัยก่อนเลยแหละอย่างนี้ซอยใส่เลยนะ เนี่ยเรามีแขกมาอยู่ด้วยนะครับ อ่าโอเคนี่นะครับก็คือ มีหอมแดงนะครับมีหอมแดง มีแตงกวานะครับแล้วเดี๋ยวนี้จะใส่น้ำมันหมูเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำมันหมูลงไปเลยน้ำมันหมูที่เราเจียวเนี่ยแหละนี่คือหน้าตาสีสันเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยนะครับเครื่องปรุงนี้แบบนี้เลยก็จะมี น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูมีหอมแดงมีแตงกวานะครับ แล้วก็ น้ำปลาปลากุ้งนะครับผม น้ำปลาใส่เข้าไป ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่มากแล้วมันจะเค็มนะครับ แล้วก็คน นี่แหละครับเป็นกับข้าวอาหารมื้อพิเศษสุดๆนะครับสำหรับตาอี๊ดตอนเด็กๆนะครับ สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ครับนี่สูตรเด็ดก็คือกากหมูนะครับกากหมูที่เราเจียวไว้นะครับ ถามว่าทำไมเราไม่มาใส่หม้ออวยไว้ในตอนที่ที่เราเจียวไม่มาใส่กับน้ำมันเพราะว่ามันจะทำให้ชื้น แบบนี้มันจะแห้งกว่าแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่คือสูตรเด็ด นี่นะครับ สีสันก็เป็นแบบเนี้ย คือถามว่าทำไมตาอีทกินเผ็ดทำไมตาอีทไม่ใส่พริกคือจะทำแบบเหมือนสมัยก่อนเพราะเด็กๆก็คือไม่กินพริกไม่กินเผ็ดกัน นะครับก็คือง่ายๆเลยนี่นะครับ
Okay.
บอกตรงๆเมนูนี้เด็ดมากนะครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เมนูข้าวคลุกน้ำมันหมูนะครับแล้วก็จะมีแตงกวากับหอมแดงแต่อีทไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับเป็นเมนูแบบโบราณโบราณง่ายๆครับ อ่ะนี่เสร็จแล้วนะครับ เป็นข้าวยำกับน้ำมันหมูมันคลุกกับน้ำมันหมูนี่แหละแล้วก็จะมีแตงกวาหั่นเป็นชิ้นเล็กซอยๆนะครับแล้วก็เป็นหอมแดงแล้วก็ตามด้วย กากหมู พอดีแต่อีทเจอนี่คือเขาเรียกผักกูดนะครับนี่ผักกูดอันนี้เราสามารถกินได้เอามาผัดน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับอร่อยนะครับ มามากินข้าวกับตาอีทนะครับกับเมนูวันนี้ก็คือข้าวคลุกน้ำมันหมูแล้วกันตาอีทตั้งชื่อง่ายๆ นะครับ มากินกันนะครับ กินเข้าไปแต่มันทำให้นึกถึงสมัยก่อนนะครับ มันกรุบกรับด้วยกากหมู มันอร่อยแล้วมันออกเค็มๆออกเป็น
Okay.
มีหอมแดงที่เรา ใส่เข้ามา รสชาติมันโบราณดีครับ กับสูตรนี้เอาไปทำกันนี้กินได้ง่ายๆเลยนะครับ เมนูของตาอีทก็คือ ข้าวคลุกน้ำมันหมูนะครับ มีเครื่องปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในช่องนะครับผม คำใหญ่ๆนะครับ ตาอีทว่ามันน่าจะกินดิบได้นะ ผักกูดครับ ยอดใหญ่มากๆผักกูด สุดจี๊ดจริงๆครับ กับเมนูข้าวคลุกน้ำมันหมู ของตาอี๊ด อีทซี๊ดนะครับ วันนี้ ตาอี๊ดก็ขอจบเมนูสั้นๆง่ายๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วตาอี๊ดจะพยายามหาสถานที่ สวยๆมาถ่ายทำ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ต้องขอขอบคุณนะครับ รีสอร์ท ภูธารานะครับ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ บรรยากาศดี ตาอี๊ดการันตี จริงๆครับ สวยมากๆ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่นนะครับ มีลำธารติดมีน้ำสวยใสสะอาดนะครับ มานอนแช่กันได้สบายๆ หนีแบบ อากาศ จากเมืองกรุงนะครับ ที่มันมีแต่ฝุ่นละออง มาพักผ่อนที่ราชบุรีนะครับ ภูธารานะครับ อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ผม ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ มีห้องพักรับรองนะครับ ผม สวยไปบอกตรงการันตีได้เลย ก็คือดูด้านหลังของติ๊บเนี่ยสถานที่เป็นไง นะครับ สวยจริงๆ ครับผม นี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ผมกับเมนูข้าวคลุกน้ำมันหมูง่ายๆนะครับ แบบโบราณ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องของตาอี๊ด อีทซี๊ดด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ